ทีปรับเลย
ครับตอนนี้
อ้าว
ผมในนามแอดมินเอ้ยในนามมือหนึ่งมาบข่านะครับผม มาภาคแทนแอดมินนะครับแอดมินคือคนกำลังแทงอยู่นะครับคือแอดมินครับ ครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดครับก็สนุกสนานกันครับ
แต้มเดียวหรอก
เล่นกัน
เนี่ยผมบอกแล้วแก้มเดียวหรอก
โต๊ะที่ช็อปที่บริษัทครับ
แต้มนี้เนาะ
จังหวัดไหนครับอ๋อระยองครับอยู่ระยองครับอยู่แถวคลองน้ำหูครับ เป็นโต๊ะในช็อปในบริษัทครับ เฉพาะพนักงานครับ ไว้พักผ่อนกันครับเวลา
เว้นอ่อนว่ะ
โต๊ะ10เหรือครับใช่ไหมใช่ไหมโต๊ะ10ไหมครับแอดมิน โต๊ะ10หรือเปล่าครับ โต๊ะ10ครับพี่ เดี๋ยวพาพี่แจ็คไปมาบขาเล่นด้วยครับแจ็คมาโอ้โห แจ็คมาบขาผมเคยได้ยินกิตติศัพท์อยู่นะครับ เพราะว่าก่อนผมจะมาอยู่แถวนี้ผมมีพักอยู่มาบขาครับแจ็คมาบขานี่ผม คงไม่ได้แล้วครับ เราคงต้อนรับไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามือเรามันมือบ้านๆบริษัท NCR ครับพี่ NCR Service and Supply ครับ
เดี๋ยวแต้มหา
หยอกหยอกครับ แหม มีแต่มือบ้านๆเจอแจ็คมาบขานก็ไม่ไหวแล้ว
เช็คว่าขาเจอเล็กขี้เมาหน่อยฮะ
หนุกหนานครับเล่นเพื่อความบันเทิงครับ เราถ่ายทอดสดก็แบบ ให้เหมือนกับ มัน จริงๆก็ไม่มีการพนันอะไรหรอกครับเพราะว่าแอดมินเขาสร้างความบันเทิงเพื่อให้มีโมเมนต์
โอ้ยแอดมิน ลูกนี้แจ๋วอ่ะ เจ๋วเลย
ที่ มัน
โอ้
โหอย่าเรียกผมพี่นะครับนรกจะกินหัวว้าย <laughs> เป็น
อ้าว แต้มนี้
ก็หนุกหนานนะครับแบบนี้ เครื่องดื่มเป็น อะไรล่ะเป็นรางวัลนะครับคือ
สุลามอเช่น
เราพนันกันแบบเครื่องดื่มแบบพวก เครื่องดื่มชูกำลังประมาณนี้ครับ คนละขวดอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากจะเล่นกันเหมือนกันที่อย่างแบบนี้นะครับที่ช็อปครับ
เล่นเงินไม่เล่น
เรื่องเงินเราไม่เล่นกันครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายของทางบริษัทครับ
โอ้ยตัวสวยด้วย
เด็กเข้าไปเล่นด้วยใครครับเนี่ย
อ้าวใครเลือก
พี่บูม
ของแต้
เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย
โอ้แม่ง
เอาเชิญครับ
เจ็บบุ้งอ่ะ
ถ้าเป็นพนักงานของ NCR นี่เชิญได้ทุกคนครับตอนนี้ มือหนึ่งมาบขารออยู่นะครับ
ไอ้หนูรออยู่บ้านใคร
ครับ เชิญนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัท NCR ครับเชิญได้ทุกคนครับถ้าไม่เอ้าขาวแตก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 
ไอ้เหี้ย
อ้าว มือหนึ่งแสมสารใช่ไหมครับขาวแตกไปแล้วครับแต้มเป็นยังไงมั่งไม่รู้ผมไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ผมดูหน้าจออย่างเดียว
เก้า
ผมกำลัง อ่านคอมเมนต์อยู่ครับ
เก้าแต้มแล
รู้สึกว่าลูก้สนุกจะติดรีโมท
ว
<laughs> โอ้ โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เก้าเตี้ยมเก้าเตี้ยม
อ๋อผมอยู่คลองน้ำหูเหมือนกันอ้าวคลองน้ำหูใกล้ๆกันครับ
มา
ใกล้ๆใกล้ๆช็อปเนี่ยครับถ้าคลองน้ำหูเนี่ยครับ
อุ้ย จอ
มือหนึ่ง อะไรนะครับ มือหนึ่งอะไรนะครับไอ้น้าแผน
มือหนึ่งของเว้ย
แอดมินก็ไม่เอาเลยครับลูกจอก็ เตะทิ้งเตะขว้างนะครับตอนนี้
จอแต่ที่
สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับ ผมอยู่คลองน้ำหูครับเหมือนกันครับ ถ้าไม่เป็นพนักงานเข้าไปไม่ได้หรอครับเพราะว่ามันถ้าไม่ใช่พนักงานมันจะยุ่งยากครับกับเรื่องผ่านรอพอครับ
ร้อยอ่ะปุ๊ เก้าเก้า เก้าเก้า
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยลูกสูงกลางไม่เอา จ่อเนี่ย
ผมรักกะนุยครับอ้าวอะไรเนี่ยรักกะนุยคืออะไรครับ
รักกันหน่อย
รักกะนุย เป็นอีสานใต้ป่ะครับเนี่ยถ้าเป็นอีสานใต้บ้านเดียวกับผมเลยนะครับ
โอ้ แพ้จอน
ผมอ้าวแอดมินขาวแตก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 
เหลือสามอ่ะ
เอาลูกนี้แทงไปได้ยังไงครับ
เขาแตะเขาแตะ
อ้าว
เขาแตะ
เพื่อนๆดูนะครับแอดมินแทงแบบนี้
เขาแตะเขาแตะ
แอดมินดึงเชงป่ะครับ
แอดมินหนึ่งเก่งบอกครับ
อ๋อแปลว่าหมีเอ้ยผมรู้
เหลือสอง
ผมคนสุรินทร์ ผมคนสุรินทร์นะครับ มือหนึ่งมาบขาในคนสุรินทร์ครับแต่ไปได้เมียที่อุบลครับ อ๋อเป็นไงครับ แอดมิน ดึงเชงครับตอนนี้แอดมินดึงเชงครับ อ้าวโอ้โหไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่